สบายดีพ่อแม่พี่น้องบ่สุขุสุคนเด้อสบายดียาม
เห็นหูแล้วก็ขุดยอดรถนะเดียว
แรงๆพี่น้องเอ้ย มันนี่สิออกหาอยู่หากินเนาะ หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจ เกี่ยวข้าวเนาะ เรียบร้อยเลยปีนี้ ปีหน้าพูดแหละว่ากันใหม่ มาหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย จะคิดได้บ่ได้แหละ
สบายดีพี่น้องสบายดียามแลงๆพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวลงไปยังพลาดปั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 ดลงมาเลย
มาขุดกบ ครั้งแรกของปีนี่
ขุดกบหรือจะสิได้แต่กระปูดังแข็ง
สิได้กบหรือบ่เลยถ้ารุ่นนำกันโลด
กบดังแข็ง
เฮานี่เฮามั่นใจว่าเฮาต้องได้กบจากโต แน่นอน
บุ้ย บุ้ยบุ้ย ตาจ้องขึ้นใหม่ มันเป็นน้องเขาเจ้านี่น้องไก่เฮือดเลยพี่น้องเลย เจ้าเลี้ยงปลา
ต่อเด้อพี่น้องเด้อ มาหา ขุดกบก็บ่ได้กบได้เก็บดอกสิมาเบิ่งเขาเจ้าปลูกอ้อยบัดนี้เนาะ เขาเจ้าปลูกกันแบบใด ใส่รถมันคือสบายแท้เอาไปเบิ่งนำกัน เฮาก็เคยเห็นเฮาก็ดี เนาะ เพิ่งเคยเห็นว่าเขาเจ้าปลูกกันแบบนี้ งงแล้วพวกนี้ว่ามันมาถ่ายปีหยังว่าซั่น งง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 แล้วว่า ไหลอ้อยอันนี้แหละ ไหลอ้อยใกล้ๆเอง คนละฝั่งหน้ากับหน้าเฮานี่แหละเนาะนี่ โอ้ตะเวน โย คือบ่ลงมือจากเถื่อเนาะบาดนี้ ผู้สอดอ้อยแล้วก็ผู้เทปุ๋ยบ่ ทีมงานเขาเจ้า4คน อ้าว ยังบ่ได้ที่ เมื่อยบ่แหย่อ้อยนี่ แหย่อ้อยนี่เมื่อยอยู่บ่วะ <laughs> เออ เฮาก็เคยเห็นแล้วเฮาก็ดี เออ ฝังเป็นลำไปเลยบ่ ก็บ่เคยเห็นจักเทื่อนะ บ่ฮู้อีกว่าเขาเจ้าปลูกแนวใด เออ ฝังเป็นลำไปนั่นเลยว่ะ เป็นท่อนเป็นท่อน เออ ฝังเป็นลำไป ใส่ปุ๋ยไปนำแล้วเนาะ มิสลาว คือว่ามิสลาววะ โอ้ ทางหน้าแล้วเบิดแล้วบ่ ก่อนมันไหลลงเองโลดเนาะ ไหลลงไหลลง เออ เคยเห็นเฮาก็ มันก็สบายแล้วนั่นนี่ เอ้า เออ ตัดเป็นท่อนเนาะ มันตัดเป็นท่อนอยู่ซั่น มีแผนกเติมปุ๋ยบ่นี่ พู้นอ้อยเขาเจ้า คัก สิตัดเป็นท่อนแล้วก็มีผานถมอีกเนาะ มีผานถมอีกสองข้าง สิมีตัวหน้าผู้ดุด ดุดร่องเนาะ เออ ไปเบิ่งก่อน เฮ้ย ตัวนั้นสิเป็นตัวดุดร่อง คล้ายๆว่าผานไถ ไถงัวไถควายคนไถหั่นแหละ ตัวนั้นมันสิเป็นหมากจกเนาะ ผานดุดร่องซั่น ตอนสอดอ้อยลงมีตัวตัดอีก ก็สิเมื่อยแหน่ แต่ผู้สิสอดอ้อยแหละสิเมื่อย <laughs> เนาะ โอ้ Amazing Amazing กดไลค์กดแชร์ไปพี่น้องเอ้ย ขุดกบบ่ได้ก็มาถ่ายนี่แหละเนาะ มันเป็นคลิปหนึ่ง เฮาเพิ่งเคยเห็นนี่เด้ ตั้งแต่เกิดมาตั้งแต่น้อยจนใหญ่เลย 33 34 ปีแล้วก็เคยเห็นนี่แหละครั้งแรก ที่เขาเจ้าเฮ็ด เพิ่นน่าสิโง่มาบัดนี้เนาะ น่าสิโง่มาอีกร่องหนึ่ง นี่เด้ บางอันมันก็แจบพี่น้อง บางอันมันก็บ่แจบเนาะ นี่แหละที่เขาเจ้าปลูกแล้ว เด้ เจ้าของไร่อ้อยเพิ่นพี่น้อง เป็นหยังสิบ่ออก เป็นหยังมันสิบ่ออก เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย นี่แหละเฒ่าแก่ไร่อ้อย เฒ่าแก่ไร่อ้อย 100 ล้านเลยนี่ <laughs> เฒ่าแก่ไร่อ้อย 100 ล้านเลยนี่ นี่นะนี่ นี่ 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 ต้องถมอยู่บ่
ในเขตกิน
ต้องรอให้ฝนตกพู้นบ่ มันจั่งสิออกนี่
โอ้
หรือว่าบ่ต้องรอ
รอแล้ว
จักมื้อมันออกนี่
จัก 10 มื้อ เมื่อหรือ 2 อาทิตย์
เออ ประมาณ 2 อาทิตย์
2 อาทิตย์ ถึง 2 อาทิตย์เริ่มแล้ว เริ่มเห็นแล้ว ออกเรื่อย
ๆ เพราะมันสิได้ความชุ่มชื้นมาจากน้ำหมอกเนาะ เป็นหมอกเป็นหยังลงมาจักหน่อยนี่
ชื้นได้ก็บ่ออกนี่หรอก
เออ
มันปานโน่น
มันชื้นโพดบ่นะ
ชื้นโพด
เป็นแนวนั้นเนาะ เน่า
เพราะว่าเฮาปลูก
โอ้ย สะพอแล้วสะ อ้อยเขาเอาไปปลูกนะ เขาเที่ยวแต่หดน้ำมัน มันลดเน่าบ่จักซะเนาะ
เออ เดี๋ยวไรมันก็เน่าแล้วเนาะ
ปลูกแบบนี้แหละ บอดแบบนี้แหละ เขาเจ้าเฮ็ดนี่แหละ ตัดเป็นข้อเป็นข้อแล้ว บ่แม่นนะ ไปแส่ก็ได้ จั่งปลูกนะ ไปแส่มันเกิดตาหั่นเด้ หลบไปสองรอบหนึ่งเบิดเนาะ อ้อยนี่ สิเบิดเลยเด้ฮะ ไคอยู่มันบ่แดดช่วงนี้ ถ้ามันแดดมันก็สิเมื่อยแน่ มันฮ้อน มันหนาวแน่ กลับไปกลับมาสิเบิดนะ บ่ ยังบ่ได้ไป รถนี่มันเป็นรถไอ้คันเดียวกันเหรอวะ กับรถไถใหญ่เหรอบ่ พวกนี้ไถบุกเบิกก็ได้บ่นี่ เออ โอเค โอเค พี่น้องเอ้ย เอา สิได้เมือแล้วล่ะ ค่ำ ค่ำมืดมืดตาแล้วเนาะ กะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อ สิได้เมือปะก่อน สองรอบเนาะ กลับไปกลับมา หลบไปหลบมาอยู่สองรอบเบิดพอดี อ้อยเต็ม ถ้าเบิ่งว่ามันขึ้นพุ้นแหละ ว่ามันสิได้ส่ำใด มันแคบ โอเค พี่น้องเอ้ย ไปละ สำบายดี สำบายดี.